สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนค่ะ 2566 ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆชาวสิงห์คะไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง คลิปนี้นะคะ คุณดูได้ทั้งลัคนาสิงห์นะคะ และก็ราศีสิงห์ค่ะ ทั้งแบบไทยแล้วก็ตะวันตกเลยเนาะ แค่คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นชาวสิงห์ คุณก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะคะ เพราะนี่คือการอ่านแบบภาพรวมค่ะ คุณสามารถดูเป็นแนวทางได้เนาะ ใต้สำรับคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ เพื่อนๆชาวสิงห์นะคะ โดยตัวตนของคุณในช่วงนี้เซนส์คุณแรงนะ คุณมีเซนส์แล้วก็คุณอาจจะใช้เซนส์ของคุณเนี่ย ได้ร่วงรู้อะไรบางอย่าง หรือบางทีอาจจะมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ใช้ความสามารถพิเศษพรสวรรค์ในตัวคุณ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเนี่ยได้เผยมันออกมา ให้คนอื่นได้ประจักษ์ว่าคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ มันเหมือนกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนั้น จะดึงดูดความมั่งคั่ง ความร่ำรวย สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย บางทีคุณอาจจะได้รู้ตัวตนของคุณว่า คุณเป็นคนที่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ โดยเซนส์สัมผัส หรืออาจจะเป็น คือเขาเรียกว่าบางทีเนี่ยอาจจะ ทำงานประจำอยู่เนาะ บางทีรู้สึกว่างานประจำเนี่ยมันไม่พอน่ะการเงินการทองมันก็เยอะแหละ เงินเดือนน่ะ แต่ว่ารายจ่ายมันก็เยอะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ คุณสามารถที่จะเป็น นักพยากรณ์ได้เรียนอ่านไพ่ได้ ดูดวงได้ เรียนศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบได้นะคะ ทุกๆศาสตร์เลย คุณสามารถเรียนได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นนักเขียน เป็นศิลปิน เป็นอาร์ติสต์ คุณอาจจะชอบในเรื่องของความสวยความงาม มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ หลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่มันดูอลังการ อลังการงานสร้างสักนิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณจะได้ค้นพบตัวของคุณว่าเนี่ย คุณมีพรสวรรค์ ที่คุณจะสามารถดึงดูดจากตัวของคุณเอง ด้วยความสามารถของคุณเอง เพื่อตัวของคุณเองเนี่ย ออกมาสร้างความมั่งคั่ง ความร่ำรวยให้กับคุณได้ เนาะ บางทีมันมีภาวะความกดดัน เช่นทำอะไร คือมันเหมือนกับทำงานเนี่ย มันก็ได้เงินเดือน มันก็ดี แต่บางทีมันไม่พอใช้ มันก็ต้องขวนขวายแล้วว่าจะทำอะไรดี โดยแบบที่ไม่จำเป็นต้องลงทุน หรือว่าทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะใช้พรสวรรค์ความสามารถพิเศษของคุณเนี่ย หาเงินหาทองได้นะ ลองไปค้นหาตัวเองดูนะคะว่าตัวเองนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ จะสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณด้วยนะคะ ในช่วง2สัปดาห์นี้ โอ้ มีไพ่1เหรียญนะคะ ได้1เหรียญเลย คุณจะโชคดีนะ มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ไพ่ The Lover โอ้ ความรักก็มา แล้วก็10ดาบ เจอมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย10ดาบ The Devil โอ้ได้แต่ไพ่แบบ ไพ่ความหมายแบบเข้มข้นเข้มข้นทั้งนั้นเลย8ถ้วยนะคะ ไม่ลงตัวสักทีเนาะ <laughs> สักครู่นะคะ โอเค8ถ้วย7เหรียญ9ถ้วย โอ้ความหมายดีนะ มากับ5เหรียญขึ้นขึ้นลงลงยังไงเอ่ย Queen of Pentacles แล้วก็ได้ไพ่4ไม้เท้า ที่แน่ๆเลยเนี่ยข่าวดีของเพื่อนชาวสิงห์เนี่ยชีวิตของคุณน่าจะได้พลิกฟื้นแล้วนะช่วงจังหวะนี้มีโชคนะมีโชคก้อนใหญ่มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ใครที่ ไม่ได้มาบอกให้คุณงมงายหรืออะไรนะคือจริงๆอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาฟังเนี่ยคุณต้องซื้อบ้างแหละลอตเตอรี่อ่ะโอเคไหม <laughs> คุณต้องซื้อบ้างแหละแต่ถ้าดวงคุณจะดีโชคดีขนาดนี้คุณจะได้เงินฟุกๆหรือมีจังหวะมีเงินฟุกๆเข้ามาเนี่ยบางทีก็ติดไว้นิดหน่อยใบสองใบก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ตาม กำลังเงินของคุณนะคะที่คุณจะพอจะเปิดโอกาสโชคลาภให้กับตัวเองไหมในเมื่อดวงของคุณกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาบางทีเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจหรือคุณมองว่าเอ้ยเงินเดือนมันก็ไม่น่าจะใช่นู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าคุณลองเสี่ยงดูก็แล้วกันหรือบางทีเนี่ยโชคก้อนใหญ่ของคุณเนี่ยอาจจะมาจากความรักก็ได้ คุณอาจจะได้เจอนะเพื่อนๆชาวสิงห์คุณอาจจะได้เจอชาวมังกรนะคะชาวมังกรหรือนะคุณอาจจะได้เจอชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณนะในเรื่องของเราของความรักอันนี้โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ หรือบางทีคนที่คบกันมานานเนาะ ยังไม่ได้มีข่าวดีหรือว่าความรักนี้ยังคงเปิดเผยไม่ได้ยังไม่ได้ชัดเจนเลยนะยังไม่ชัดเจนยังคงคลุมเครืออยู่อย่างเงี้ยยังคง ไม่เปิดเผยยังเผยตัวตนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะที่คุณจะได้เปิดเผยตัวตนของคุณนะคะจากความปิดบังซ่อนเร้นนะคะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะสี่ไม้เท้าใครที่คบกันมานานแล้วมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ยพอ10ดาบเนี่ยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึง คือไพ่อุปสรรคเนี่ยมันมีแค่ไพ่แค่2ใบเองนะคือ10ดาบกับ5เหรียญนอกนั้นเป็นไพ่ดีหมดเลยโอเคอาจจะมี8ถ้วยที่บางทีเนี่ยบ่งบอกถึงการบอกลาการล่ำลาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนมันไม่ใช่สำหรับเรานะคะแล้วมันคือการที่จะไปข้างหน้าต่อเพื่อแสวงหาเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอันนี้ก็เป็นไปได้ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะไม่ได้ดีอะไรแต่10ดาบเนี่ยแน่นอนค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์คุณเจอมาหนักมาก ถ้าเปรียบเสมือนคุณเป็นนกกาตัวนี้นะไม่ว่าคุณในช่วงเวลาที่คุณบินมาเนี่ยคุณบินมาถึงตรงนี้เนี่ยโอ้โหคุณดูนะ คุณเจอดาบทิ่มแทงมาที่ตัวของคุณที่ปีกของคุณเนี่ยมาขนาดไหนแต่คุณก็กระเสือกกระสนแต่คุณก็พยายามที่จะบินมาด้วยความเจ็บปวด เนาะบินจะเจ็บปวดแค่ไหนคุณก็ต้องบินต่อให้ได้ไม่งั้นคุณก็ตายจริงไหมอ่ะใช่ไหมมันไม่งั้นมันก็ไปต่อไม่ได้อ่ะมันก็ยังคงต้องฝืนต้องพยายามต้องบินให้ได้มันเจ็บปวดแค่ไหนคุณก็ต้องกางปีกบินไม่ไหวก็ต้องเดินเอาไปไหมบินไม่ไหวก็ต้องเดินเอาแต่มันหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ บางครั้งคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่ เนาะคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรเนาะอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรทั้งความรักก็เจอเจ้ากรรมนายเวรทั้งเพื่อนก็เจอเจ้ากรรมนายเวรทั้งชีวิตบางทีก็รู้สึกว่าโอ้เวรกรรมอะไรเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเมื่อไหร่จะออกไปจากชีวิตของฉันสักทีทำบุญให้ก็แล้วสวดให้ก็แล้วนู่นก็แล้วอันนี้ก็แล้วทำไมยังคงอยู่นะคะแต่ก็ถึงเวลาแล้วนะที่เอาเป็นว่า ไพ่แปดถ้วยนี้นะถึงเวลาแล้วนะคะที่คนคนหนึ่งเนี่ย จะออกไปจากชีวิตคุณหรือที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณคุณนึกถึงอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขาคนนั้นนะคะกำลังจะออกไปจากชีวิตของคุณ ในช่วง2สัปดาห์นี้จะรู้สึกว่าชีวิตมันโล่งมันโปร่งมันสบายเมื่อใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยได้ออกไปหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะออกไปจากบางสิ่งบางอย่างที่ มันดูดีนะไอ้บางสิ่งบางอย่างที่ในชีวิตของคุณเนี่ยมันดูดีมันรู้สึกดีมันดีไปหมดเลยแต่บางทีเนี่ยมันแฝงไปด้วยผลประโยชน์มันแฝงไปด้วยความไม่จริงใจ แฝงไปด้วยความ โหดร้ายนะเหมือนปีศาจเข้ามาครอบงำ มันทำให้คุณได้ตื่นรู้แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆที่คุณเคยรู้สึกดีๆเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นภาพลวงตาคุณจะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่คุณแสวงหาหรือที่เป็นที่ของคุณจริงๆคุณจะได้เจอสิ่งนั้นนะเพื่อนๆชาวสิงห์โอเคไหมแต่ถ้าคุณยังอยู่ตรงจุดนี้แล้วใครคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณไปก็เชื่อว่าคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิตของคุณเนาะแค่ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรคุณก็แฮปปี้มีความสุขแล้วเนาะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณก็แล้วกันนะคะ ดาบทั้ง10เล่มนี้ก็นะ มันก็จะมาลายหายไปคือมันไม่ต้องมาแบบทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ชีวิตพลิกฟื้นจากร้ายมันก็กลายเป็นดีเฉยเลยเนาะ ทีนี้ได้ไพ่7เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงคนที่ลงทุนนะลงทุนในเรื่องของการเงินการทองไม่รู้ละลงทุนอะไรไปทำอะไรไป ในทุกๆการลงทุนการเล่นหุ้นได้ไหมก็ได้นะลงทุน ทำกิจการใดๆก็แล้วแต่นะคะเป็นช่วงเวลาที่การเงินการทองของคุณเนี่ยคุณอาจจะได้เงินจากการลงทุนแบบมาแบบฟุกๆก็ได้นะ ฟุกๆนี่หมายความว่า สมมติว่าคุณเอาเงินเนี่ยไปเล่นหุ้นที่ ไม่รู้สิบางทีเนี่ยเก่งในด้านของในเรื่องของการเก็งกำไรเนาะ แต่ไม่ได้หมายถึงคนที่มาหลอกคุณหรือว่ามาแบบว่าให้คุณเอาเงินไปลงทุนแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาอาจจะมาบอกคุณว่าเดี๋ยว3เดือน5เดือนเนี่ยหรือ2เดือน2เดือนเนี่ยคุณลงทุนไป100,000คุณจะได้เงินเป็น 500,000 600,000 หรือหลักล้านกลับคืนมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คุณโดนหลอกแล้วนะแต่ในกรณีที่ลงทุนจริงๆนะลงทุนที่คุณ เทรดจริงๆที่คุณแบบอันนี้จริงๆอ่ะคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่กลับคืนมานะ ได้ผลกำไรที่ดีเนี่ยดีเลิศเลยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเนี่ย9ถ้วยอ่ะ อุดมสมบูรณ์อยากกินอยากใช้มีเงินอยากจะซื้ออะไรอยากจะกินอะไรอยากจะเปย์อะไรทุ่มเทอะไรให้กับตัวเองนะคะได้หมดเลยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณชีวิตดีดีชีวิต ที่ดีมากๆที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะติดขัดเรื่องการเงินด้วยนะ5เหรียญคุณอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรมายืมเงินคุณไปคุณอาจจะเจอ คนที่เข้ามาเบียดเบียนคุณเข้ามาแบบทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันขาดสภาพคล่องจนแทบหมดเนื้อหมดตัวสาเหตุที่คนคนหนึ่งเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของคุณออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เขารู้ว่าคุณไม่มีอะไรแล้วก็ได้หมดจริงๆนะคะหมดจริงๆเขาก็ออกจากชีวิตของคุณไปเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเสียดายนะเพราะถึงตรงเนี้ยถึงเวลาเนี้ยคุณอย่าไปเสียดายปล่อยให้เขาไปเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณปลดปล่อยพลังงานThe Devil นะปีศาจร้ายออกจากชีวิตของคุณไปเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับความโชคดีได้ถ้าคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนรักของคุณที่คอยแต่ รีดไถคุณงี้ไหม <laughs> รีดไถคุณที่คอยแต่สร้างเวรสร้างกรรมให้คุณเนี่ยถ้าเขาออกจากชีวิตของคุณไปถ้าทุกอย่างมันจบลงเนี่ยก็แปลว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่แล้วรักครั้งใหม่ของคุณในครั้งเนี้ยโอ้โหหมายความว่าราชินีเหรียญคุณอาจจะได้ใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณมาอุปถัมภ์การเงินการทองของคุณด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะเข้ามาในชีวิตของ เพื่อนๆชาวสิงห์ มา เขาเรียกว่าอะไรนะมาฟื้นฟูทั้งในด้านจิตใจร่างกายและการเงินมาอุปถัมภ์คุณก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เงินฟุกๆหรือความโชคดีนี้จากคนที่จากความรักครั้งใหม่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะ ยอมปลดปล่อยพลังงานของ The Devil นี้ออกไปจากชีวิตคุณหรือไม่แค่นั้นเอง เพราะในไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึง การเฉลิมฉลองบ่งบอกถึงช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้มีความสุขจะได้เจอคู่แท้หรือบางทีเนี่ย การเงินการทองดีขึ้นชีวิตดีขึ้นก็อาจจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ที่แบบว่า เนาะฉลองกับความเป็นโสดให้กับตัวเองหรือฉลองการประสบความสำเร็จในงานที่คุณลงทุนไปอย่างเงี้ยค่ะเงินที่คุณลงทุนไปได้เงินก้อนใหญ่มามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนการ เขาเรียกว่าข่าวดี ความยินดี สิ่งดีๆเกิดขึ้น เชื่อนะคะว่าตัวของคุณเองเนี่ย เมื่อได้ไพ่ใบนี้เนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ มีแบบ คือบางทีเนี่ยบทเรียนที่มันสอนคุณเนี่ย แล้วสิ่งที่คุณผ่านมาได้เนี่ย คุณใช้พรสวรรค์ คุณใช้เซนส์ คุณใช้ความคิด การแบบบริหารการจัดการสติปัญญาไหวพริบของคุณเนี่ยได้อย่างดีเลิศ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้พรสวรรค์ตรงนี้นะคะ ต่อไปคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่พิเศษ สามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่ ตัวเองเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ว่าเราสามารถเป็น ทำสิ่งนี้ได้ทำสิ่งนั้นได้ มันซ่อนอยู่ในตัวตนของคุณ มันเป็นจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคุณเนาะ โอเคค่ะ ก็คุณผ่านมันมาได้ก็เพราะตัวของคุณเองนี่แหละ 10 ดาบเนี่ยไม่ธรรมดานะ ไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างแหละ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์กันบ้าง ได้ไพ่3เหรียญค่ะ 6 ถ้วย Queen of Cups 8 ดาบ แล้วก็ได้ไพ่6เหรียญ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ ชาวสิงห์บางคนเนี่ยจริงๆอยู่ในสถานการณ์ที่มืดแปดด้านเนาะ ไม่ มันเหมือนกับว่าถูกมัดมือชก หรือว่าถูกแบบ ปิดหูปิดตา อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างมาแล้วล่ะในชีวิตหลายๆเรื่องเลยถูกปิดหู ถูกปิดตา ถูก เอารัดเอาเปรียบเนาะ หรือบางคนเนี่ยมีเรื่องคดีความนะ มีเรื่องคดีความ ไม่รู้จะหาหลักฐานยังไงมามัดมาแก้ต่างให้กับตัวเอง บางทีมันเป็นอะไรที่คุณดิ้นไม่หลุดน่ะ จริงๆคุณอาจจะไม่ได้ทำความผิดก็ได้นะ เพื่อนๆชาวสิงห์ ใครที่อยู่ใน energy นี้นะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รับ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำความผิด แต่อาจจะถูกใส่ร้าย ถูกแบบว่ามัดมือชกให้เป็นแพะรับบาปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อนะคะว่าในช่วงจังหวะ2สัปดาห์เนี้ย อาจจะมีใครบางคนที่เขาพยายามช่วยเหลือคุณอยู่เนาะ 3เหรียญ ที่เขาพยายามช่วยเหลือคุณอยู่ ที่เขาพยายามที่จะหาความยุติธรรมให้กับคุณเนาะ อาจจะไปหาหลักฐาน หาอะไรที่มายืนยัน คือคุณมีคนอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือคุณอยู่นะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนะ ใครที่เจอสถานการณ์ตรงนี้ อย่างน้อยๆก็คุณอาจจะเป็นคุณแม่ของคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อของคุณ ที่พยายามช่วยเหลือคุณ นะคะ อยู่ในตอนนี้ก็เชื่อนะคะว่าใน2สัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าวดีเนาะ ได้รับข่าวดีความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครที่เจอปัญหาตรงนี้ ส่วนมันอาจจะมีในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่อง มันอาจจะมีในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการเงินการทองก่อนหน้านี้ แล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามัน คุณอาจจะถูกโกง คุณอาจจะถูกเหมือนกับว่า ยังไงดีอะ มันเหมือนกับสถานการณ์ของคุณ ทำให้คุณแบบไม่มีปากไม่มีเสียงที่จะโต้ตอบอะมันเหมือนถูกกดดันอะมันเหมือนถูกกดดัน มันเหมือนโดนแบบ เรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะการลงทุนเนาะอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการทำอะไรร่วมกันนะคะร่วมกันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การลงทุนการพูดคุยการเจรจาณก่อนหน้านี้บางทีเนี่ยคือต้องบอกว่าเอกสารหรือสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะคะมันดูเหมือนมันไม่ค่อยชัดเจนเพราะบางทีเนี่ยตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะยังไงก็ได้ไว้ใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าลืมนะว่า เพื่อนๆบางคนนะคะเขาก็อาจจะมองที่ผลประโยชน์เนาะตัวของคุณเองอาจจะเหลือผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะว่า มันไม่ได้มีสัญญาหรือว่ามันไม่ได้มีข้อบ่งบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วทีนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทบทวน ผลประโยชน์ของคุณทบทวนว่าเพื่อนคนไหนเป็นอย่างไรหุ้นส่วนคนไหนเป็นอย่างไรนะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องเขาเรียกว่าเรียกร้องความคือคุณต้องกล้านิดนึงนะคุณต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวของคุณเองนะถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้ถ้าคุณยิ่งไม่พูดถ้าคุณยิ่งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นปิดหูปิดตาผลประโยชน์นั้นมันก็ไม่เข้าใครออกใครอันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนการแบบเขาเรียกว่ามีหุ้นมีส่วนเพราะฉะนั้นตัวของคุณต้องเรียกร้องความยุติธรรมของคุณนะไม่งั้นคุณก็จะเกิดความเสียหายได้ ถ้าคุณเรียกร้องถ้าคุณกล้าที่จะ บางทีเกิดความเกรงใจนะว่าเอ้ยไม่กล้าพูดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์นี้แต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาพูดในเรื่องของผลประโยชน์บ้างอะไรบ้างความไม่เท่าเทียมบ้างความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ลองหาหลักฐานดูอะไรดูนะในเรื่องของอะไรที่ผ่านๆมาคุณอาจจะต้องใช้เวลาที่จะเนี่ยลองดูซิคุณอาจจะเข้าไปตรวจเช็คเข้าไปตรวจสอบเองบัญชีเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงที่ผ่านมาย้อนหลังไปสัก6เดือนเนี่ยมันเป็นยังไงคุณก็สามารถที่จะหาหลักฐานตรงนี้มาแบบเรียกร้องผลประโยชน์ของคุณความยุติธรรมของคุณเนี่ย ให้มันเกิดความยุติธรรมได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปิดหูปิดตาหรือคุณจะเข้าไปรื้อฟื้นในเรื่องของหลักฐานตรงนี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์เนาะบางทีเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินของคุณด้วยเพราะคุณได้รับผลประโยชน์ของคุณเนี่ยไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะมีใครบางคนครอบครองผลประโยชน์เอาไว้ซะเอง อ่ะก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปคิดเนาะโอเคค่ะก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเนาะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ